สบายดีท่านผู้ชม <laughs> มาย่างเล่นแถวน้องพังเนาะพี่น้องใกล้ๆกับบ้านหวานเองนั่นแหละบ้านแล้วก็เฮือนหวาน ติด ย่างน้องพังเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีฝนตกลินๆพี่น้อง ไปไปเบิ่งว่าเนี่ยน้ำน้องพังหันหลาย ตอนนี้หันฝนตก เนาะก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องใกล้ๆนี่แหละเนาะ ยานลม บังพื้นนะพี่น้อง <laughs> เออ เห็นไหมลูก ว้าย อ่ะไปหาเบิ้งไปหาเบิ้งอ่ะ เว้ย ยัน ฮะ สิตกแล้วมัน ว้า บรรยากาศดีพี่น้อง หน้าน้องพัง พุ่นน้ำลายลายน้องพัง ฮะ ไปหาป้า ฮ่าบรรยากาศสดชื่น บรรยากาศดีหลายพี่น้อง <laughs> บรรยากาศสวยงามมาก โอ้น้องพางโอ้ตัวน้ำลายดิ อ่ะ เฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนน่ะ พุ่นป่าเพิ่นอยู่ในเฮือน ฮะ เอายางมา ยางว่าบ่เห็นป้าว่าป้าไปใส่เด้วะ ไปหาเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้พูน
ทีนี้ก็มาตามเอาเอา
ฮะ
นัดนั่งไปเถอะ
บ่หาหาเบิ่ง
บ่มาจูได้ชา
บ่นะ
มือเชียว จะกลับเอกบ่ บ่
ฮะ
จูจะกลับเอก
บ่เบิ่งก่อน
ไป ตอนแห่งหวังละเด้ไป โอเคเอาเวีย
มาลงมาเฮ็ดหยังในเฮือน
เอาเวียไปตังไหน
ฮะ
ก็จนปอยรูนทำรูนตาดองเนี่ยเขาเนี่ยจ้ะ
อ๋อ
โอเคเปิดไปละ กวางเมื่อวานนี่มาจะมาต้องเทมเชิญฮันเทมเชิญพุ่น
เอา ก็เลยมาเมื่อวานนี่
เออหาเทินวานนี่
ฮะ
หาเทินวานนี่ หาหาเทินตะแรงป่ะ
ตอนทุ่มหนึ่ง
ดาว ดาว
มามานั่งพี่ <laughs> ถ่ายคลิปกันเนาะในป่า
อืม
เอาก้อยมืด
มือ
พี่อายบอกว่าคิดถึงป้านี่ไง
อืม
คิดถึงป้า
มาเจอห้ามเป็นผาเถอะเจอ
จ้า ต้องถามพี่ออยนะป้า
อืม
อันนี้ อันยังก็ ใช้ได้ป่ะ
มีโทรศัพท์
ของเพชรพระของของนู่นนะ นู่นนะ
เปิ้ลมาเจาะหนูนา
อืม
อ๋อ
นู่นนะกัน
ให้น้องหนูนา
กันพวกตอน
คันคันเขาใส่ได้เดี๋ยวมาให้อีก
การตะไมอันนี้เด้การการการตัวตะไมอันนี้เด้ใช่
อ๋อ เสื้อผ้าเจ้าเจ้านายให้
อันมา
ได้หลาย
หายเจ้าฮะ
เออ คันใช้ได้เดี๋ยวมาให้อีก
จะมาชูอัดออกมากลางเลยอัดออกเออ อัดออกเออ
เดี๋ยวแกะเลย
ก็ไปจูมัม
โอ้ย
ก็ไปมัมมัมดองจะละไปดองเออ
ในของป้าไป ฮะ
ในโทรศัพท์
เดี๋ยว อ่ะของป้า ในของพี่ออยบ่ฮู้ยัง
ขอบใจขอบใจขอบใจเลยล่ะ
โอเค ฝาก ใครชอบคลิปนี้ก็ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้หวานด้วยเด้อหวานดี Channel บ๊ายบาย
อืม
สบายดี อยู่กับป้าบอกกับป้าก่อน มามอยกับป้าก่อน <laughs>
อืม